เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ คือวันนี้กุ้งมีเรื่องที่กุ้งภูมิใจที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ พอดีว่ากุ้งไปเดินเล่นกับน้องเจสสิก้าเนาะ แล้วไปเจอขุมทรัพย์ข้างทางค่ะทุกคน เป็นของที่จะว่าเขาทิ้งมันก็ไม่เชิงนะคะ พอดีว่าเหมือนเขาย้ายบ้านนะคะ แล้วเขาทิ้งพวก ตู้เสื้อผ้าไม้พวกพรมที่เขาปู พื้นอะไรอย่างเงี้ย คือเขาทิ้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟถ้วยชามแก้วน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ โต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ย เขาทิ้ง ทุกอย่างที่เป็นของใช้ในบ้านเขาเลยนะคะ คือ ตอนแรกอะกุ้งว่าจะเอาโต๊ะมาเนาะ มันเป็นโต๊ะไม้สัก แล้วด้วยความที่มันใหญ่แล้วก็หนักเกินแฟนก็บอกว่ามันเอามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ในรถของเราไม่กว้างพอเนาะ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพไม้สัก คือ หนักมากค่ะ ยกคนเดียวแทบจะไม่ขึ้นนะคะ นี่เนาะ นี่ คือ เป็นไม้อะไรไม่รู้นะ กุ้งว่ามันน่าจะเป็นไม้สักอะ มัน หนักแล้วก็แน่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะถ่ายภาพชัดๆให้ดูเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือภาพสวยมากๆเลยค่ะ นี่ นะคะ มันเป็นสีน้ำตาลเหลือบทองอะค่ะ เป็น ภาพแบบสมัยโบราณนิดนึงนะคะ แต่ว่าผมชอบมาก <laughs> หนักมากค่ะ หนักจริงๆค่ะ ข้างหลังก็จะมีแบบ ที่ห้อยให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือที่ห้อยนะคะ มี2อันเนาะ เป็นแบบแขวน กับฝาผนังนะคะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน อันตรายมาก ถ้าล้มทับน้องนี่คือ เจ็บหนักมากๆเลยนะคะ ถ้าทับน้องเจสสิก้าเนี่ยต้องซ่อนไว้หลังประตู คือกุ้งจะบอกว่าที่เยอรมันเนี่ย เวลา คนเขาจะย้ายบ้านหรือเขาต้องการเปลี่ยนพวกเฟอร์นิเจอร์ในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเอาของมา ทิ้งหรือมาวางไว้หน้าบ้าน แต่ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ก็จะเป็นหน้าตึกนะคะ แล้วพอถึงเวลาเนี่ยก็จะมีรถ เก็บขยะ คือโดยเฉพาะของเขานะคะ เป็นประเภทเกี่ยวกับของใช้ในบ้านโดยเฉพาะ ไปทิ้งนะคะ ไปกำจัดเนาะ คือจะมีที่ที่ สำหรับกำจัดขยะตรงนี้อยู่นะคะ จะบอกว่ามันเป็นขยะของเขามันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า มันยัง ใหม่อยู่เลยนะคะ จะบอกว่าใหม่เลยก็ไม่ใช่หรอก คือมันไม่มีรอยบิ่นอะไรเลย โต๊ะก็เหมือนกัน แล้วก็ของใช้อื่นๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำอะไรเงี้ย คือแทบจะบอกว่าเป็นของใหม่ก็ว่าได้เลยนะคะใน คือของบางชิ้นเนี่ย เนาะ ปกติแล้วแฟนจะไม่ให้กุ้งเก็บมานะ <laughs> เป็นพวกของมือสองอย่างเงี้ย เขาบอกเขาไม่ชอบอะไรอย่างงี้เนาะ มันเหมือนคนที่แบบว่า ยากจนมากๆ แล้วไปหาเก็บ ของที่คนอื่นไม่ใช้แล้วมาใช้อะไรเงี้ย คือกุ้งไม่ได้มองแบบนั้นนะ <laughs> กุ้งมองว่าถ้ามันสวยแล้วมัน ยังดีอยู่ มันไม่ได้พังอะไร คือมันแทบจะเป็นของใหม่อะทำไมเรา ไม่คิดที่จะเอามาล่ะ ถ้าเกิดว่าเราชอบใช่ไหม นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานะ ทิ้งไว้หน้าบ้านอย่างเงี้ย คือไม่ถึงชั่วโมงคงจะหมดเกลี้ยงอะค่ะ เห็นทีไรนี่คิดถึงบ้านทุกทีเลย อาจจะเป็นเพราะว่ากุ้งเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมั้งแล้ว ของบางอย่างที่เราเห็นเขาทิ้งเนี่ย เรารู้สึกเสียดายไงคะ แต่ที่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ปกติ ของเขามาก เวลาเขา ใช้จนเบื่อแล้วนะคะ หรือว่า บางคนก็ใช้จนเริ่มแตกหรือพังนิดนึงเขาก็ทิ้งแล้วอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้คือธรรมดาของบ้านเขาเลยนะคะ แต่กุ้งจะเอาคลิปวิดีโอของวันนี้ ให้ดูนะคะ ที่กุ้งไปกับน้องมาเนาะ กับน้องเจสสิก้านะคะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ทุกคนพอดีว่ากุ้งพาน้องเจสสิก้า มาเดินเล่นนะคะ เดินมาเจอ ตึกนี้เขาทิ้งโต๊ะ ทิ้งสิ่งของ สงสัยเขาจะย้ายบ้านนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไม้สักอย่างดีนะ รู้สึกว่ามันใหม่มากๆเลย มันไม่มีรอยบิ่นอะไรเลยอะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนี่ย อยากได้จังเลย โต๊ะ ข้างล่าง ก็ใช่ว่ามันจะพังหรือจะหักนะคะ มันไม่พังไม่หักอะไรเลยอะ เขาทิ้งขยะ ทิ้งกระจก มีตาชั่งด้วยเห็นไหมคะ มีตาชั่งด้วยแล้วมีโคมไฟ อันนี้เป็นรูปภาพ นี้น่าจะเป็นไม้นะ น่าจะเป็นไม้สักเหมือนกันนะคะ อยากได้ อันเนี้ย อยากได้รูปภาพแล้วก็อยากได้โต๊ะไม้สักนี้จังเลยอะ แต่ว่าแฟนคงไม่ให้เอาไปแน่ๆเลย เขาไม่ชอบเก็บของแบบคนที่ทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ย ไปไว้ที่บ้าน มันมีตู้ไม้ด้วยอะทุกคนข้างหลังนู่นอะ อยากได้จังเลย จักรยานไม่แน่ใจว่าเขาทิ้งด้วยหรือเปล่า ทิ้งที่นอนทิ้งอะไรเงี้ยเต็มเลยอะ อยากได้มากๆเลยค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นที่บ้านเราเนาะ คงจะหมดไปแล้วแหละ คงจะ อยู่หน้าบ้าน ไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำนะกุ้งว่าเนี่ย
สรุปแล้วพอแฟนเลิกงานมา กุ้งก็อ้อนแฟนให้พาไปจนได้นะคะ ไปเอา รูปภาพกลับมาบ้านจนได้เนาะ แต่ โต๊ะนะคะที่เป็นโต๊ะไม้สักไม่สามารถเอามาได้ แฟนบอกว่า ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรไปไว้ที่ไหน ไม่มีพื้นที่ไว้นะคะ เพราะว่าบ้านเราก็มี เป็นโต๊ะสำหรับห้องนั่งเล่นเรามีอยู่แล้ว ก็เลยเอามาไม่ได้อีกอย่างมันใหญ่เกินไปที่จะเอาใส่มาในรถนะคะ ไม่มีพื้นที่ในรถที่จะใส่มา มัน ใหญ่จริงๆเนาะสรุปก็มาไม่ได้ค่ะ เสียดายมากเลย ที่ประเทศเยอรมัน ถ้าเขาทิ้งสิ่งของไว้หน้าบ้านแบบนี้ นั่นหมายความว่าเขาทิ้งแล้วนะคะ เราสามารถที่จะไปเอามาได้เลย เอามาแล้วก็แนะนำว่าทำความสะอาดดีๆหน่อยนะคะ ฆ่าเชื้อด้วยเนาะ